สวัสดีครับเพื่อนครับ มโน นักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพชรออนไลน์ฮะ วันนี้วันที่สิบห้า สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะแป๊บๆนะฮะ จะกลางเดือนละพรุ่งนี้ก็ความหวังของคนบางคนวันที่สิบหก โอ้เสียงนก บ้านผมนกเยอะฮะ ตื่นเช้ามาก็จะมีเสียง นกร้องเยอะแยะหมดฮะก็ก็ธรรมชาติดีฮะ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังอะนะ อย่างที่บอกเป็นนักเล่าข่าวนะฮะ ข่าว นายแมน รู้จักไหมนายแมนโด่งดังมากตอนนี้นายแมนนี่ก็น่าจะเป็น เป็นเกย์นะผมว่าเขาเป็นเกย์นะนายแมน ผมก็ไม่เข้าใจประเทศเราตรรกะมันป่วยฮะทำไมถึงเรียกคนคนนี้ว่าอาจารย์ สื่อก็เรียกอาจารย์ อาจารย์แมนนู่นนี่นั่นบาบาบาผมไปขุดนะขุดประวัติดู นายแมนนี่เป็น sex worker ฮะ sex worker คือมีบล็อกมีเบิร์กแล้วก็ ทำโค้งทำคลิป ชายรักชายนะครับประเภทชายรักชายแล้วก็มีคลิปกับคู่ขานู่นนี่นั่นนะฮะ ถ่ายแบบถ่ายภาพ ประมาณนั้นนะฮะสิบ สิบแปดบวกเออกับพวกอ่า ชายกับชายนะเขาก็มีบงมีบล็อกอะไรเขาอะนะ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้มาเป็น นายแมนที่ว่า คาถาดากทองณหน้าดากอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เขามีณหน้าทองนี่เป็นณหน้าดาก <laughs> มีการ ใช้บั้นท้ายในการลงณหน้าทองแล้วก็มีการดูดการเลียการนู่นนี่นั่นมีการ oral sex ด้วยนะเออเขาสารภาพนะมีการบางเคสมีการ oral sex ด้วยใช้ปากบำบัดด้วยให้เสร็จไปเลยเนี่ยอืมประมาณนั้น แล้วมันไม่รู้ว่าบ้านเรามันเป็นยังไงนะ ทำไมถึงเรียก คนประเภทนี้ว่าอาจารย์เออผมไม่เข้าใจคำว่าอาจารย์นี่ผมว่ามันเป็นคำคำพูดที่ ครูบาอาจารย์นะเราต้องกราบต้องไหว้ฮะอาจารย์นะนะใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเรียกอะไรก็ไม่รู้ว่าอาจารย์อย่างอ่าเรียกไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กไนท์อะนะ ไอ้น้องไนท์เนี่ยว่าอาจารย์ไนท์อะไรประมาณเนี่ย แทบจะเลียส้นตีนอ่ะเออ ไปเข้าคอร์สอะไรอ่ะอ่า อะไร เชื่อมจงเชื่อมจิตอะไรบ้าบอคอแตกอ่ะ สรุปแล้วไปขุดไปขุดมาเป็นแก๊ง แก๊งพูดหยาบๆนะหาแดกนะฮะหาแดกเอาเด็กมาหาแดก เอาเด็กมาทำมาหากินนะฮะ เด็กมันจะรู้เรื่องอะไรเด็กมันก็คือเด็กอะเนาะให้มันทำอะไรมันก็ทำอ่ะเออ ให้มันพูดอะไรมันก็พูดผิดบ้างถูกบ้างเนี่ยเขาก็จับปงจับโป๊ะเขาก็มาแฉกันเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้ก็เงียบๆไปละ น่าจะหยุดอีกสักพักหนึ่งอ่ะถ้าเลี่ยงเรื่องที่มันเงียบๆแล้วก็โผล่ออกมาใหม่ บ้านเราประเทศกูมีมันจะมาเรื่อยๆคนประเภทนี้นะ แล้วก็ คนประเภทนี้อ่ะมันจะ ทำมาหากิน เอ่อกับความเชื่อของคนนะแล้วก็มีคนเชื่อซะด้วย <laughs> มีคนเชื่อซะด้วยเชื่อโอ้โหแบบ แทบจะพูดหยาบๆแทบจะเลียส้นตีนกันน่ะอืม ผมก็เลยคิดนะเพื่อนประเทศเรามันป่วยฮะ ป่วย แล้วก็ปวกกินปวกกินเยอะ ประเทศเราเนี่ยเหมือนบ้านหลังหนึ่งอ่ะปวกมันกิน จริงๆมันต้องรื้อสร้างใหม่นะ สร้างใหม่ มันจะมาซ่อมไม่ได้นะซ่อมยังไงมันก็กินอยู่งั้นนะปวกอ่ะมันต้องพังเลยสร้างใหม่เลยอย่างเงี้ย ก็ถ้าเปรียบเป็นการเมืองมันต้องปฏิรูปอืม ปฏิรูป ทำใหม่ให้มันดีขึ้นอืมปฏิรูป ไม่ใช่ปฏิวัตินะถ้าปฏิวัตินี่ปฏิวัติเลยล้มล้างไปเลยปฏิวัติเนี่ยคำว่าปฏิวัตินะยึดอำนาจไปเลยเนี่ยแต่นี่เขาเรียกปฏิรูป ทำปรับปรุงอ่ะทำให้มันดีขึ้นเหมือนเหมือนบ้านเรารีโนเวทน่ะรีโนเวทบ้านนะฮะประมาณนั้นนะ ก็เก็บมาเล่า เรื่องประมาณนี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากมายคือเห็นข่าวแล้วก็ปวดใจปวดตับอ่ะ หน้าหน้าดากเนี่ยนายแมนตอนนี้ก็รู้สึกว่า จะมีคนแจ้งนะ มีมีคดีนะเขาเรียกว่าหลอกลวง หลอกลวงนู่นนี่นั่นทำให้คนหลงเชื่อประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีมีคดีแล้วนะน่าจะมีคดีแล้วล่ะเขาก็ไปขุดเพราะว่า อ่า คนเราบางทีนะ ถ้าไม่เป็นข่าวมันก็จะทำมาหากินเงี้ยไปเรื่อยอืมเขา หลงตัวเอง คิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นข่าวกูยิ่งดังดังดังคนเข้ามาเข้ามาเนี่ยเขาเขาไม่รู้ว่ามันผิด <laughs> มันผิด ผิดเต็มเต็มนะประมาณนี้นะเออแบบแหกดากดมแบบโอ้โหแห้งเลียใช้ลิ้นโอ้โหล้างลิ้นคอยเลียประมาณโอ้โหดูแล้วแบบ มันมันทุเรศฮะอุบาทเนี่ยมันมีวิชาอะไรวะ เออมันมีวิชาประเภทไหนใส่แล้วท่องหาแล้วไม่รู้ท่องมั่วหมดอ่ะเออมั่วหมดอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะบ้านเราฮะมันมันเยอะประเภทนี้นะแล้วก็ อัปเดตมันก็มีวิวาทะเรื่องราหู เรื่องราหู แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะปีชงเออปีชงฮะ ปีชงปีมะเมียปีมะแม่เดี๋ยวชงกับคนนู้นคนนี้บาบาบาเนี่ย มันก็มี คนที่ทำเรื่องนี้นะอย่างขออนุญาตเอ่ยนามนะอย่างคุณลักษณ์อ่ะเออคุณลักษณ์ คุณลักษณ์เลขาคณิตใช่ไหมเออเขาก็ประมาณเนี้ยเขาก็ชอบประมาณเนี้ย เขาก็มา มาโปรโมทเรื่องนี้บาบาบาไง ความเชื่อฮะส่วนบุคคลทำแล้วสบายใจก็ทำไปไม่มีใครว่าหรอกนะฮะแล้วก็มีอ่าคุณไพวัน คุณแพรรี่ก็ออกมา มาใส่แบบเต็มแม็กอ่ะอืมบางทีก็ใช้คำพูดรุนแรงอ่ะแบบโง่มีแต่พวกโง่แหละที่ทำประมาณนี้มันก็เลยเกิดวิวาทะกันเกิดขึ้นมันก็ใช้คำที่ว่ารุนแรงไปนะ แต่ดีนะนางก็ออกมาขอโทษได้แหละว่าทำรุนแรงพูดรุนแรงไปก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันเงี้ยก็ ผิดก็ยอมรับผิดก็โอเคฮะก็ให้อภัยนะ แต่บางที ผมว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะ ใครจะชอบอะไรก็ช่างหัวเขาอย่าเอามาหนักหัวเราเออเรื่องของเขา เขาไม่ได้เอาเงินเราไปใช้นี่ใช่ไหมเขาจะไปเสียเงินซื้อของดำซื้อ นู่นซื้อนี่อ่าแก้ปีชงของดำเจ็ดชนิดนู่นนี่นั่นเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมันเรื่องของเขา เงินเขาไม่ใช่เงินเราเขาทำแล้วเขาสบายใจเรื่องของเขานะฮะ ประมาณนั้นอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะเราไม่ต้องไปไปสอใส่เกือกเรื่องเขาหรอก <laughs> มันจะเป็นวิวาทะทะเลาะกันไปเปล่าๆอืม คือ เรื่องของใครของเราอ่ะอืมเราไม่ก้าวล่วงกันนะผมก็ไม่ว่านะใครทำอะไรทำเถอะ มึงอยากกราบปวกกราบหมากราบอะไรก็เรื่องของมึงไม่เรื่องของกูเออ ก็ไม่ยุ่ง ตราบใดที่เขาไม่ได้มานั่งบนหัวเราไม่ไม่ไม่ตบกระบาลเราไม่ได้บังคับเราให้ไปกราบด้วยใช่ไหมฮะก็ปล่อยเขาไปเรื่องใครเรื่องเราแล้วกัน ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว คนรอบข้างให้ดีๆแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปเสือกเรื่องคนอื่นนะฮะ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่ามาฝากครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับอย่ามาด่าผมจะบาปนะฮะ ก็ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวสำนักข่าวมติเพลสออนไลน์นะฮะก็ สรุปไม่มีอะไรเรื่องดากอย่างเดียว <laughs> เรื่องดากกับเรื่องความเชื่อดากก็คือตูด ลูกผม สมัยเด็กๆนะ ชอบพูดเขาก็พูดอีสานไม่ค่อยเก่งนะทั้งที่เกิดอีสานนะเขาบอกว่า ฮาแดกดากมึงฮาแดกดากมึง แปลว่าอะไรลูก โรคชนิดหนึ่งที่รับประทานตูดคุณเออประมาณนั้นนะฮาแดกดากมึง <laughs> โรคชนิดหนึ่งที่รับประทานตูดคุณเออประมาณนั้นครับโอเคครับขำๆครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับขอให้รวยครับพรุ่งนี้รวยสวัสดีครับ ดูแลตัวเองครับ